เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ปากคำเรื่องอะไรบ้าง
ก็ ให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับว่าเรารู้จักกับพยานคนนี้ได้ยังไง
ว่าเอ๊ะจะได้ประกันหรือไม่ได้ประกันก็ ก็มาเดี๋ยวเราไปฟังจากคุณเอกภพนะคะว่าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เปิดใจอย่างไรนะคะผู้ชมมีความคิดความเห็นยังไง
เรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วครับใช่
เป็นไงบ้างพี่
ก็ ในเรื่องของคดีก็เป็นคดีพรบคอมนะครับเป็นพรบคอมที่เขาแจ้งมาครับ
มีการให้ปากคำหรือว่าเขาเน้นเรื่องของการข้อมูลด้านไหนเป็นพิเศษไหม
ก็เอาข้อมูลให้กับพี่ๆเจ้าที่ตำรวจไปทั้งหมดแล้วนะครับเป็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นยันจบครับ
เราสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะมันแล้วทำไมมันถึงขั้นต้องแบบออกหมายจับหรืออะไรอย่างนี้
ก็อาจจะเป็นกระบวนการของพี่ๆเจ้าที่ตำรวจเขานะครับก็จริงๆก็วันนี้ต้องขอบคุณ ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับแล้วก็ท่านรองเต่าด้วยรวมถึงพี่ๆทุกท่านนะครับที่ได้ ให้ประกันตัวมานะครับ
มันมีความเซนซิทีฟยังไงครับถึงต้องออกหมายจับเลยครับตำรวจไม่บอก
พี่ไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้แต่ว่าก็ตามกระบวนการยุติธรรมครับไม่ได้มีปัญหา
สงสัยไหมบางทีเป็นหมายเรียกก็ได้หรือเปล่าสำหรับข้อหาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการดำเนินคดีกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พี่ไม่ทราบจริงพี่ไม่ทราบจริงแต่ว่าก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการ
ยังไงครับแจ้งข้อหาแล้วเราให้การ
ก็ให้การตามข้อเท็จจริงทั้งหมดเลยครับว่ายังไง ก็เอาเอกสารหลักฐานต่างๆไม่ปฏิเสธอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นข้อเท็จจริงซึ่งเราไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น
ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาให้ประกันตัว
ประกันตัวครับ
ประกันตัวเท่าไหร่
เท่าไหร่
บอกได้ไหม 50,000 บาทครับ
แล้วตำรวจเขาติดใจในประเด็นไหนอะคะเขาถึงมาให้ปากคำเนี้ยค่ะ
อันนี้มันเป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายตามปกตินะครับก็ต้องเรียนพี่ๆทุกท่านนะครับว่าเป็นเรื่องของที่ทาง ดิไอคอน ดิบอสพอเนี่ยเขามอบอำนาจให้กับทนายเนี่ยมาแจ้งความเรื่องพรบคอมนะครับพรบคอม คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันเป็นข้อมูลเพียงด้านเดียวที่ทางเขาเข้าใจนะครับพอเข้าใจข้อมูลด้านเดียวปุ๊บเนี่ยก็เลย ดำเนินคดีไปแต่พอวันนี้ผมเอาข้อมูลอีกด้านหนึ่งเอามาให้แล้วเนี่ยเอกสารทั้งหมดอยู่ให้เนี่ยก็เป็นประโยชน์นะครับทางพี่ๆพนักงานสอบสวนก็บอกว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพราะว่ามันก็อาจจะอยู่อีกมุมหนึ่งของคนที่มาให้ข้อมูล
แสดงว่าพี่เอกก็เป็นเหยื่อเหมือนกันเหรอครับเป็นถ้าเป็นข้อต่อสู้ของเราเนี่ย
<laughs> ก็ถ้าจะ ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าผมยังยืนยันว่าตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับวันนี้ก็ชัดเจนคือ มันเป็นเรื่องกระบวนการทางกฎหมายมีการแจ้งความมาเราก็ต่อสู้ไปตามกระบวนการนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า ท้อถอยอะไรนะครับคิดว่า เขาไม่สิทธิ์แจ้งความคือวันนี้เราทำงานช่วยเหลือประชาชนนะครับเราก็ต้องยอมรับว่ามันต้องเจอเหตุการณ์อะไรลักษณะแบบนี้บ้างอยู่แล้วพี่ๆหลายคนก่อนหน้านี้ที่ทำลักษณะนี้ก็บางคนก็โดนฟ้องเป็นร้อยคดีอย่างเงี้ยนี่เอกภพเพิ่งโดนมาไม่กี่คดีแต่โดนก่อนนี้ก็มีบ้างนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นเรื่องปกติเราก็ใช้สิทธิตามกฎหมายไปนะครับก็มันไม่ได้มีเหตุการณ์ความรุนแรงเหมือนอย่างก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ปกตินะครับ
พี่อยากจะมีการดำเนินคดีกับพยานคนนั้นไหมคะ
อ๋อแน่นอนพี่แจ้งความในคดีไปแล้วในส่วนของพยานนะครับแล้วก็ ทนายก็เดี๋ยวส่งของขวัญไปให้ด้วย
กี่ข้อหาคะที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับพยานคน
เดี๋ยวกำลังทีมทนายของผมครับกำลังไล่ดูว่ามีผิดตรงไหนบ้างกำลังไปตรวจสอบทั้งหมดเดี๋ยวจะดำเนินคดีทั้งหมดเลยนะครับมันจะได้เป็นตัวอย่างของ ใครก็ตามนะครับที่คิดจะส่งข้อมูลเข้ามาเนี่ยแล้วสมมติบอกกับผมแบบนี้แต่พอไปให้รายละเอียดอีกแบบนึงเนี่ย
ครับ
ผมจะดำเนินคดีทั้งหมด
แล้ว
นะครับดำเนินคดีทั้งหมดเลย
แล้ว
คดีนี้เรื่องนอกจาก เรื่องของเคสเนี่ยครับมีเคสอื่นที่ให้ ข้อมูลมาแล้วเป็นเท็จอีกไหมครับ
ไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่ก็คือวันนี้พี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนมากแล้วเราก็มาช่วยในเรื่องนี้นะครับแต่มันก็จะมีคนลักษณะแบบนี้พอเข้ามาแล้วให้ข้อมูลแบบนี้มันก็ทำเหมือนกับชักใบให้เรือเสียครับเพราะนั้นต้องถูกดำเนินคดีต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็ใครก็ตามนะครับ ที่ไปพูดแล้วทำให้ ให้ผมเสียหายหรือว่ากระทบเสียหายเนี่ยเดี๋ยวส่งของขวัญไปให้ นะครับ
พอจะบอกถึงหลักฐานสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าวันนี้เป็นหลักฐานเป็นข้อความการคุยหรืออะไรที่เราเอามายืนยัน
ของขวัญอะไรคะ
มีทั้งหมดเลยก็คือตั้งแต่ต้นทั้ง ทางการคุยตั้งแต่ต้นยันจบข้อความแชทรวมถึงคลิปเสียงต่างๆด้วยความที่โชคดีจริงๆพี่นี่เหมือนกับเป็นบอสพอสองเหมือนกันนะ คือเราเอะใจว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเราอาจจะฟังไม่เข้าใจก็เลยบันทึกไว้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นยันจบมันก็จะได้ยินเสียงว่าใครพูดอะไรยังไงไว้บ้างเพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณมาให้ข้อมูลที่นี่แล้วไม่ตรงกับคลิปเสียง เดี๋ยวจะส่งของขวัญให้ทั้งหมดทุกคน
ได้มีการคุยกับพยานคนนั้นอีกไหมครับหลัง
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยเลย
แต่คุณเอกก็ยืนยันใช่ไหมคะว่าไม่ได้มีการเขียนบทให้พยานพูดอะค่ะ
โอ้ไม่มีครับเราไม่รู้จักเขาคือเขาเนี่ยเป็นคนติดต่อมาหาเราเองเป็นคนให้ข้อมูลนั้นอย่างนั้นอย่างนี้พูดเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวเรารีเช็คข้อมูลก็ส่งข้อมูลนั่นนี่นู่นมาให้เรานะครับเราเลยมองว่าเอ้ยมันเป็นข้อมูลที่อาจจะเป็นประโยชน์นะก็เลยส่งมาให้กับพี่ๆเจ้าที่ตำรวจตรวจสอบนะครับแต่ว่าวันนี้ดีเมื่อมันมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราจะได้รู้ว่าคนแบบนี้มันก็มีในสังคมนะครับคือวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าขนาดเราว่าเราตรวจสอบดีแล้วนะมันก็ยังมีแบบนี้ หลุดลอดเข้ามานะครับ
คือจะเอาเคสนี้มาเป็น case study ในการแบบว่ารับข้อมูล ต่อไปไหม
คือจริงๆพี่ต้องบอกว่าไอ้ข้อมูลที่พี่ให้มาเนี่ยพี่ก็ recheck หลายครั้งนะพยายามสอบถามพยายามถามข้อมูลพยายามให้เขาส่งนั่นนี่นู่นต่างๆมาที่เขาพูดเนี่ยเราก็พยายาม recheck หลายครั้งแต่บางครั้งเนี่ยข้อมูลต่างๆมันก็เกินความสามารถที่เราจะไปขวนขวายได้อะถูกไหมเราไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือจริงๆนะครับจริงๆวันนี้เราก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็ยืนยันว่าขอบคุณพี่ๆเจ้าที่ตำรวจทุกคนนะครับที่ให้ความเป็นธรรมกับเรื่องนี้
มองว่า เป้าประสงค์ของเหยื่อที่เป็นพยานเท็จเนี่ยครับคือมองว่าเขาต้องการอะไรอะ
พี่ก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะว่าเขาต้องการอะไรคือตอนแรกก็เข้าใจว่าเขาอาจจะรู้แบบนี้แล้วเขามาบอกเรานะครับคิดว่าเขาอาจจะรู้มาแบบนี้แล้วเขามาบอกเราเรายังมองเจตนาเขาดีแต่พอตอนหลังเห็นเขาไปให้สัมภาษณ์แล้วเรามองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว จากสิ่งที่เราเข้าใจเขาว่าเขาอาจจะรู้มาแบบนี้แล้วมาพูดให้เราฟังมันก็ไม่น่าจะผิดอะไรแต่พอเห็นเขาไปให้ข้อมูลสัมภาษณ์เนี่ยเรามองเฮ้ยคุณเจตนาไม่ดีแล้วเพราะว่าเราได้ข้อมูลจากคุณอีกแบบนึงคุณพูดที่มันไม่ตรงกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่
เขามีส่วนได้ส่วนเสียหรือเปล่าครับแบบเนี้ยฮะ
พี่ไม่รู้เขาว่าเขาเป็นใครเลยเดี๋ยวดำเนินคดีนะครับเดี๋ยวพอพี่ดำเนินคดีเดี๋ยวคงจะรู้ว่าเขาเป็นใคร ถ้าเป็นหนอนเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นให้หนักเลยนะครับ
จำเป็นต้องสอบเส้นเงินตรงนั้นไหมครับ
ก็คงเดี๋ยวพอดีพี่เจ้าที่ตำรวจเนี่ยให้พี่เอาข้อมูลมาให้พี่เขาด้วยเพราะว่าพี่เขาก็บอกว่าถ้าสิ่งข้อมูลที่พี่พูดเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะต้องดำเนินคดีกับทางนู้นด้วย
แต่ตัวพี่เอกไม่ได้รับหรือว่าเรื่องเงินอะไรเงี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน
โอ้ไม่มีเลยสลึงนึกไม่มีพี่พวกเรารู้จักพี่อยู่แล้วเวลาไปเจอกันอย่างเงี้ยก็จะเห็นชาวบ้านก็มาหาพี่ทุกวันมันก็เยอะสงสารเขาอะเขาก็เดือดร้อนนะครับ
ย้อนกลับไปเนี่ย
พอ
ถ้าเราพาพยานรายเนี้ย มาพบตำรวจแบบเงียบๆจะดีไหม
คืออย่างนี้ครับ เวลาเรามาเนี่ยต้องเข้าใจว่าณขณะนั้นเนี่ยที่สอบสวนกลางมีนักข่าวเยอะถ้าเห็นผมมาเนี่ยเขาต้องถามแล้วผมพาใครมา นึกออกไหมครับพาพี่เอกพาใครมาเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นแต่พี่ๆนักข่าวจะได้ยินผมเสมอว่า ข้อมูลพวกนี้ต้องตรวจสอบนะผมไม่ยืนยัน นะครับผมไม่ยืนยันข้อมูลเพราะเราไม่ได้มีความเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับ
ข้อมูลตรงนี้ถูกทนายตั้มนำไปอ้างอิงด้วยเวลาไปยื่นร้องต่อ ที่อื่นๆอะไรเงี้ยเช่นสภาอะไรเงี้ยมองยังไงบ้าง
พี่ไม่รู้เรื่องนะไอ้เรื่องข้อมูลอะไรพวกนี้พี่ไม่รู้ว่าเขาเอาตรงไหน คือเขาคือไอ้คนที่มาเวลาใครมาให้ข้อมูลเราเราก็นำส่งต่อคือต้องคิดในมุมเราว่าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเกิดว่าไอ้พยานคนนี้เขาเป็นตัวจริงสมมุตินะว่าเป็นตัวจริงเราให้ข้อมูลเรามาแล้วเราไม่เอามานำเสนอต่อผ่านไปวันข้างหน้าเกิดตรวจสอบแล้วมันเป็นของจริงก็กลายเป็นไอเอกมึงไม่มาบอกเขาตั้งแต่วันนั้นละมึงเก็บไว้ทำไมอีกถูกไหมครับ
หลังจาก
ก็เป็นประสบการณ์ ที่ดีของผมเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณมันก็มีทั้งหลายกระแสนะครับบางทีวันนี้ออกมาก็ยอมรับ หลายคนก็ให้กำลังใจนะครับหลายคนก็แบบบ่นเอ้ยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ยอมรับบ่นได้อย่างเต็มที่ไม่ได้รู้สึกโกรธใครนะครับ
ช่วงเย็น ทนายวิทูลให้สัมภาษณ์บอกว่าบอสพอลจะฟ้องเอกสายไหม
ครับ
หมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย100 ล้าน
ครับไม่ได้กังวลอะไรก็ผมมีของขวัญให้กับ ท่านด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอรับของขวัญแล้วกัน นะครับก็ผมบอกแล้วว่าคืออะไรต่างๆที่เวลาพูดไปแล้วมันทำให้ใครเสียหายเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรับกันไปนะครับ นี้ก็เจอพี่ๆก็ต้องขอบคุณแบบคือพี่ๆตำรวจทุกคนก็ให้ความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ฝากบอก พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่ท่านได้รับผลกระทบเดือดร้อนก็ยังแจ้งได้เหมือนเดิมนะครับยังแจ้งได้เหมือนเดิมไม่ได้มีความกังวลหรือว่าท้อใจอะไรนะครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่เวลาเราไปรับฟังใครเนี่ยมันก็ต้องเอ๊ะให้หนักนะครับนี่ขนาดว่าเราตรวจสอบแล้วนะแต่มันก็ยังเจออะไรประเภทอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ายืนยันตรงนี้นะครับว่าข้อหาของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นะครับเกี่ยวกับการโพสต์นะครับ โอเคนะครับทุกคนขอบคุณนะครับเลยทำให้อยู่ดึกเลย
ประเด็น
มันมีแชทที่แบบเราสามารถเอามาเปิดเผยเบื้องต้นได้บ้างไหมคะที่เป็นพวกแชทที่เขาแบบไลน์มาหรืออะไรให้ข้อมูลแบบอะไร
เฉพาะเรื่องที่ประเด็นเรื่อง 8,000 ล้านหรือเปล่าใช่ไหม 8,000 ล้าน
มีเดี๋ยวพี่ขอให้ทนายไปดูตามหลักกฎหมาย
ขอ
โพสต์
ก่อนได้ไหม
เปิดเผยสักแชท
อื่นมีไหม
อันแบบเล็กๆสั้น
เดี๋ยวส่งให้ดูเดี๋ยวส่งให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวส่งให้ดู
ไม่มีเนาะ
ๆแอบ
เพราะว่ามันเป็นเอกสารในสำนวน
ครับ ครับ
ที่พี่มีการบันทึกไว้เนี่ยความยาวประมาณกี่นาที
ชั่วโมงกว่าครับ
ชั่วโมงกว่า
คลิปชั่วโมงกว่า
ที่เขามาให้ข้อมูลกับพี่
เป็นคลิปที่คุยในวันแรกเลยแล้วข้อมูลวันแรกมันเป็นข้อมูลที่เขาพูดเยอะมากพี่ฟังอย่างเดียวเราก็ครับครับครับรับฟังนะครับเพราะนั้นมันเป็นข้อมูลที่เราจะชัดเจนว่าเขาพูดอะไรบ้างนะครับ
อันนี้ผมขอถามความรู้สึกพี่หน่อย
ครับ
ที่ผ่านมาก็ทำงานเพื่อประชาชนมาก็เยอะ
ครับ
หลายๆเคส
ครับ
แล้วเรามาถึงจุดที่เรามีถูกออกหมายจงหมายจับ
ครับ
ความรู้สึกพี่ตอนนี้มันติดลบหรือว่ามันยังจะเดินหน้าต่อยังไงฮะ
ไม่ครับมันเป็นประสบการณ์เราคิดว่ามันเป็นประสบการณ์แล้วก็คิดว่ามันเป็นขั้นตอนทางกฎหมายนะครับมันเป็นขั้นตอนทางกฎหมายที่สามารถดำเนินการได้ก็เป็นประสบการณ์เราก็ต้อง ไปดูมันเราต้องเข้าใจว่ามีคนแบบนี้ มันมีคนแบบนี้อยู่ในสังคมจริงๆในขณะที่พี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนก็ส่งข้อมูลเหล่านี้เข้ามายืนยันกับเราเป็นตุเป็นตะแต่พอมาที่นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงอย่างเงี้ยครับก็เป็นประสบการณ์เราก็ต้องไปแก้ไขปรับปรุงตรงนั้นไปนะครับ
ไม่น้อยใจใช่ไหม
ไม่น้อยใจครับผมยังยืนยันว่า ผมยังให้มั่นใจนะครับในการทำงานของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง มาก
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ของขวัญนี่ไม่รู้เนาะอะไรกี่ข้อหาอะไรไม่รู้ใช่ไหมครับ
แล้วส่งของขวัญอะไร
เดี๋ยวรอ
ของขวัญนี่กี่ข้อหา
ครับมีหลายเดี๋ยวพี่ส่งของขวัญไปให้ครับ
ต้อนรับปีใหม่
ของกลับ
ก็ใครที่พูดถึงผมบ้างเนี่ยผมจะส่งของขวัญไปให้ เดี๋ยวฝ่ายกฎหมายกำลังดูอยู่แต่มีบางคนแล้วมีบางคนผมเริ่มทยอยส่งให้ใช่ไหมทนายเดี๋ยวจะส่งของขวัญไปให้ต้อนรับปีใหม่นะเดี๋ยวส่งของขวัญปีใหม่ไปให้
ภายในสิ้นปีนี้หรือว่าหลังสิ้นปี
มันภายในสิ้นปีนี้อยู่แล้วครับมันเป็นของขวัญปีใหม่ไงต้องรับของขวัญปีใหม่ใช่
กี่คน
ประมาณกี่คน
เดี๋ยวก็เราให้ฝ่ายกฎหมายเป็นคนดูครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับทุกคนครับสวัสดีครับ
โกรธไหม
ขอโทษที่อยู่
โกรธไหมดูเหมือนโกรธนิด
ไม่คือพี่ว่าเป็น